รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จังหวัดสิงห์บุรีจำหน่ายทุเรียนลูกละ 49 บาท คนเข้าแถวยาวเป็นกิโล ที่ลานจอดรถห้างชัยแสงดีพาร์ตเมนต์สโตร์ใจกลางเมืองสิงห์บุรี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีจัดกิจกรรมเชื่อมโยงและกระจายสินค้าเกษตรเพื่อช่วยเหลือช่องทางการตลาดให้แก่เกษตรกร ด้วยการจัดจำหน่ายทุเรียนที่นำมาจากจังหวัดจันทบุรีจำนวนกว่า 50 ตัน โดยเปิดจำหน่ายเพียง 3 วันเริ่ม 20-22 มิถุนายนนี้ และมีโปรโมชั่น คือในช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 9:30 น.เป็นเวลา 1 ชั่วโมง จะมีการจัดจำหน่ายทุเรียนในราคาพิเศษลูกละ 49 บาท ซึ่งมีเพียงวันละ 500 ลูกเท่านั้น และเช้าวันนี้จะมีลูกค้าเข้าแถวรอคิว ซื้อทุเรียนลูกละ 49 บาทกันอย่างหนาแน่น จนคิวยาวหลายร้อยเมตร มีการถอดรองเท้าไว้จองคิวเพราะต้องไปเข้าห้องน้ำบ้าง หลบแดดกันบ้าง กลัวกลับมาจะไม่ได้คิวเดิม บางรายเดินทางมาจากต่างอำเภอ และบางรายก็มาจากจังหวัดใกล้เคียง โดยเฉพาะคุณป้าวิมาลาเสวกวิหารี ชาวบ้านจากอำเภอบางระจันเดินทางมา เพื่อจะมาซื้อทุเรียนกันตั้งแต่เวลาตี 4และได้คิวเป็นคิวแรก กล่าวว่ามาเพื่อซื้อทุเรียนมาให้หลานๆเพราะหลานๆชอบทานทุเรียนกันมาก และเมื่อถึงเวลาคุณนิวเจ้าของสวนทุเรียนเมืองจันทร์
กี่โมง
มาถึงเห็นถึงความพยายามของคุณป้าวิมาลา
จากไหนอะ
จึงมอบทุเรียนให้ฟรี 5 ลูก เอาไปให้หลานๆทานให้ร้อนกันไปเลย
อืม